นี่คือเกมที่เราจะไปที่จะต้องเดาบล็อกของฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Guess the Block ซึ่งภารกิจของเรานะครับคือการที่ว่าเราจะเป็นที่จะต้องสุ่มบล็อกนะครับ ดูตรงนี้นะฮะว่าเราจะสุ่มบล็อกได้อะไรนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบล็อกของเรานะครับผมภารกิจของเรานะครับคือต้องทำการเดาบล็อกฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกนะครับว่าบล็อกของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นบล็อกอะไรที่เขาสุ่มมานะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามเดาบล็อกเราให้ถูกนะฮะวันนี้ผมได้ทำการชวน Youtuber 3คนมาเล่นนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเกมแม่งกระจอกโอเคครับวันนี้ผมได้ทำการพาลุงเบสมาคนแรกเลยนะครับลุงเบสลุงออกมาเลย วันนี้ผมต้องทำการแข่งเดากับลุงนะว่าลุงได้บล็อกอะไรอ่ะผมจะให้ลุงเป็นคนเริ่มคำถามก่อนเลยว่าลุงจะถามอะไรผมนี่
มีตังค์ให้ซื้อข้าวไหม
<laughs> ผมในบัญชีผมมีอยู่300ใช้จนถึงกลางเดือนอะไม่มีอะ
โอเคกูไม่ขอละ
<laughs> อุบาท <laughs> บอกแล้วผมจะขายช่อง <laughs> โอเคครับมาคำถามผมนะที่เกี่ยวกับบล็อกใน
ไอ้เหี้ย
Minecraft นะบล็อก Minecraft มันเนี่ยลุงเคยเอาไปทำ mod ไหม
โอ้โหยอ่ะเจาะจงหน่อยทำมอสนี่คือทำอะไรเอาไปทำอะไร
เอาไปทำ Sea of Thieves
อืมอืม อ่าไม่เคย
โอเคอุ้ย มันเป็นไงผมนี่ตามติด Sea of Thieves ที่ผมรู้ว่าอะไรไม่ใช่
อืมแต่เดี๋ยวนี้แม่งเป็นเกมหมาไปแล้วนะ
<laughs> ก็ถูกเกมคนจีนครับเขาเรียกว่าเกมคนจีนพูดให้ถูกนะครับ
<laughs>
เกมเจ๊กนะฮะโอเคมาลุงถึงเวลาลุงถามผมแล้ว
อืมบล็อกนี้เปิดปิดไฟได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
หอ
มาตาผมบล็อกนี้เป็นแร่ไหม
อืม ไม่
โอเคไม่ใช่แร่โอเคครับอุ้ย
หรือว่าใช่วะหรือว่าใช่วะแบบนึงนะหรือว่าใช่วะหรือว่าใช่
แน่หรือว่าใช่ <laughs> ผมว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> เอางี้เอางี้มันเอาไป craft เป็น
โอเค
tool ได้ไหม
ของผมใช่ไหม
อ่ะฮะ
ของผมหมอบล็อกผมเอาไป craft ได้ครับ
craft ได้ซะด้วย
ใช่เอาไป craft เป็นอุปกรณ์ได้
อืมอันนี้ไม่ได้ละหนึ่งนี้ไม่ได้ละหนึ่ง
นี่
อ่ะมาต่อ
โอเคบล็อกของลุงเบสเนี่ยมี สามารถเก็บของได้ไหม
ไม่ได้
โอเคมีแค่เดียวเองอะโคตรกากมา
อืมบล็อกนี้อยู่ในรัง Warden ไหม
รัง Warden หรอไม่อยู่ครับ
อ๋อหอยไม่ใช่ซะด้วย
ไม่อยู่ในวัง Warden ครับบล็อกของลุงเบสเนี่ยอยู่ใน โลก The End ไหม
ไม่
โอเค ได้แค่ไม่กี่อัน
อืมอืมบล็อกนี้บล็อกใส่ไหม
บล็อกใสไหมหรอใสเหรอลุง ขอดูก่อนนะไม่ใสครับ
ใช่ ไม่ใส่ซะด้วย
ไม่ใสซะด้วย
อืม
ผมคิดกันผมขอดูนี่ก่อนบล็อกลุงเบสเนี่ยมีสีชมพูไหม
ไม่มี
ไม่มีสีชมพู
อืม
อะไรวะ
บล็อกของมอนเป็นไม้ไหม
เป็นไม้ เป็นไม้ครับ
เป็นไม้ด้วย
เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ โอ้โหปิดยาวเลย
อ้าว ปิดปิดหมด
เฮีย อ่ะตามผมนะบล็อกลุงเบสเนี่ยทำจากผึ้งไหม
ไม่ใช่
โอ้ตายห่าน
อืมแต่บล็อกไม้ของม่อนเนี่ยมันอยู่ใน Nether หรือเปล่า
อยู่ครับ
เอาอยู่ด้วย เหลือบล็อกเดียว
เกม โอเคโอเคเอ้ยผมไม่มีโอกาสอยู่ผมอยากรู้ให้ได้ก่อนนะอ่ะบล็อกลุงเบสเนี่ยดันหินได้ไหม
ไม่ได้
อ้า โอเค
อืม ไม้ใน Nether เนี่ยมันชื่อว่า crimson ใช่ไหม
คิมสัน
<laughs>
ผมว่าใช่แหละมันเหลือแค่เดียวโอเคครับก็ crimson ครับถูกต้องครับ
อืมเรียบร้อย
แล้วของลุงเบ้เป็นตัวอะไรอ่ะบล็อกอะไรอ่ะ
gravel
gravel
เออ
โอ้
ไอ้มันมีคำถามหนึ่งไงที่แบบว่ามันเป็นแร่หรือเปล่าคือไม่ชัวร์ไงเพราะขุดออกมามันก็มีโอกาสได้เป็น item ใช่ป่ะล่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออก็เลยแบบแต่มันทำ tool ไม่ได้นี่หว่าโอเคก็เออไม่น่าใช่แหละ
ตอนแรกผมมันนึกว่าแบบดูหมายถึง amethyst รู้ว่า amethyst เป็นแร่เปล่าวะมันก็แร่100%นี่หว่า
ใช่มันเป็นแร่
เนี่ยโอเคผมกดตาสองนะตาแรกผมแพ้ว่ะทุกคนตาสองโอ้โห
อ่ะ
บล็อก steel ไม่เป็นไรโหลดกดรอบเดียวผมกดรอบเดียวผมกดแค่รอบเดียวเพื่อเอาบล็อกนี้แหละนะ
อันนี้บล็อกอะไรวะเนี่ยดูยากเลยอ๋อโอเค
ดูยากซะด้วย
<laughs> ไม่ดูยากมันไม่ได้วางแนวนอนนี่
โอ้ย
เอางงงงงง <laughs> อ่ะมาใครเริ่มก่อน
อ่ะผมเริ่มก่อนก็ได้บล็อกลุงเบสเนี่ย เรียกว่าอะไรนะอยู่ในไอที่อันใหม่ไม่ชื่อแล้วนะไอ Trial Chamber ไหม
ไทออลหรอ ไม่
โอเคจะได้เปลี่ยนไอพวกที่มันแบบเป็น copper ทิ้ง
ของม่อนครับเป็นบล็อกแร่ได้ไหมแปลว่าใช้9ชิ้น
ครับได้
อ่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะโอ้
<laughs> กูเป็น
อีเกมมันยาวอ่อน ไอ้เกมมันยาวอ่อน ผมเดาเลยของลุงเบสอ่ะไอ้ยี่บล็อกเขียวๆไอ้ mossy นี่ใช่ไหมไอ้เนี่ยไอ้บล็อกอะไรมันชื่ออะไรก้อนหญ้า
ไหนวะไม่ใช่
มอส ไม่ใช่มอส เกมก้อนหญ้าอ่อน โคตรเกมเหี้ย
<laughs> ขอบล็อกแรกของม่อนอ่ะ
เกมเหี้ย
คาบจากทองใช่ไหม
ไม่ได้ครับจากช่อง หลอดอยู่
อ้าว
ผมเดาก่อนนะอ่ะบล็อกลุงเนี่ยมันคือไอ้นี่ไหมไอ้ shulker เนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
เกมมันยาว กูเกลียดเกมนี้
อ่ะ กูต่อให้นิดนึง
ต่อ
ขอว่าเนี่ยหาเจอได้ในอะไรวะไอ้เหี้ยใน Warden ใช่ไหม
เออไม่น่าเจอนะผมจะไม่ได้แบบไม่น่าเจอ
ไม่น่าเจอเหรอ
ไม่น่าเจอนะผมไม่เคยเจอ
อ่ะมา
อ่ะ
ถามต่อถามต่อ
บล็อกลุงเนี่ย สามารถเอาไปเผาเป็นอิฐได้ไหม
ไม่ได้
โอ้กูยอมแพ้แล้วกูโยน มันคืออะไรวะ
เฮ้ยพี่ทายของมอนถูกใช่ไหมว่าเป็น emerald
อ่ะใช่มาแล้ว
เออของพี่เป็นไอ้นี่ไมเบิร์ดสติปเบิร์ดด้วยนะ
ไหนลูกบอกไม่รู้มันคือไม้อะไรไม่รู้มันคืออะไรเพราะว่ามุมมึงกลับ
ก็กูได้กด F3 ดูไงถึงได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นไมเบิร์ดเหรอโอเคเร็วๆปล่อยกูไปกินข้าวไอ้เหี้ยจะ3 ทุ่มแล้ว
โอเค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 โอ้โอเคครับรอบนี้ผมก็แพ้ลูกเบสแบบทันทีนะครับโอเคไป คนอีกคนต่อไปไปทุกคนไปโอเคครับรอบที่2นะครับผมได้ทำการพาโกสไมกี้มานะครับโอเคไหมวิธีการเล่นก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเข้าห้องแล้วก็สุ่มได้เลยนะครับโอเค
ครับ งางางาไหนดูซิอันนี้คือผมต้องกดอันไหนอ่ะบูสตาร์เหรอ
กดไอ้ นั่นน่ะ change the block อะเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อก
ให้เดอะบล็อกโอเค
เสร็จแล้วก็
แล้วนี่คือพี่ไปชวนคนอื่นมาก่อนแล้วเหรอ
ใช่แล้วมี3คนไง
ผมเป็นคนที่สองเลยเนี่ย
คน ใช่คนที่2 คนที่3น่าจะเป็นพามิจัง
เฮ้ย โอเค
โอเค
อ่ะ
มาเราได้บล็อกยัง
ผมสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แล้วครับ
โอเคครับอันนี้เป็นบล็อกของเราที่พี่ต้องทายนะครับโอเค ไม่เริ่มก่อนเลยครับถามก่อนได้เลย
อ่า อยู่ Y11 หรือเปล่าแบบเอาเวอร์ชั่นเก่านะพี่เวอร์ชันเก่า
ไม่อยู่ครับ
เฮ้ย
โอเคเราก็สามารถปิดได้นะแบบอันไหนที่แบบอันไหนน่าจะไว้11ก็ปิดได้อะไรอย่างเงี้ย มา บล็อกของไม้ เอาไปทำชุดเกราะได้ปะ
เอาไปทำชุดเกราะไม่ได้
โอเค
อ่า ไม่อยู่ Y11 เนาะเดี๋ยวเขาปิดกันนะ
อุ้ย โอเคครับ อุ้ยคือแบบทำไมมันปิดเยอะจังอะแบบไม่ได้อยู่ Y11
อืมใช่ไม่อยู่ Y11
ไม่มันไม่ได้อยู่ Y11 นะเว้ย
มันไม่ได้อยู่ Y11 ใช่ครับอืมถูกแล้ว
ใช่ครับ โอเคโอเคโอเค
บล็อกมีสีแดงหรือเปล่า
บอกไม่มีครับ
สีแดงด้วยเหรอ
ไม่มีสีแดงไม่มีสีแดงแม่ อ๋อบล็อกเราเป็นแร่ปะ
ใช่เป็นแร่
โอเค
เฮ้ยอะไรยิ้มอ่ะ
โอเคโอเคน่าจะพอรู้น่าจะพอรู้
มันมีสีแดงนะ เออขอใช้คำถามเดียวกับพี่เลย <chuckles> บล็อกเป็นแร่หรือเปล่า
โอเค เป็นแร่ครับ
เฮ้ย
เป็นแร่ครับ
โอเค เป็นแร่นะ
บล็อก ไม้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามัน ออกมาเป็นแร่สามารถเอาไปแลกกับวิลเลเจอร์ได้ปะ
แลกได้
โอเค โอเคโอเค มา
ไม่นะ
ตามไม้เลยตามไม้เลย
เหี้ยเฮ้ยทำไมปิดเยอะจังอ่ะ
เอาก็เหลือแค่นี้เหลือแค่แบบคนละสามแบบกูเหลืออันนึงเหลือสามอ่ะเอางี้เองเดาไหม
อ่า ขอเดาว่าเป็น
เป็น
ทอง
ตลกเหรอ
โอ้ไม่มีแล้วอ่ะมันเหลือแค่นี้อ่ะ
โอเคครับ กูแพ้ เป็นทอง
ฮะ งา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 เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เกมนี้อะไรเนี่ยโอ้มากูโดน
เฮ้ยจริงเหรอไอ้บอลไอ้ผม
จริง เป็นทอง
เฮ้ย
โอเคครับของไม้มรกตใช่ไหม
ผมเหลือ ใช่มรกตครับ
โอเคครับ อ่ะ ประมาณนี้โอเคเกมแรกไม้ชนะนะครับมาดูเกมที่2ดีกว่าครับ เฮ้ย
อุ้ย
นี่ทำตัวเหมือนลุงเบสเลยลุงเบสไม่กดอย่างนี้มันกูเหมือนกัน
ย่า
โอ้มา
หมดวะ
กดซูมมา
โอเค
หุยบล็อกนี้อธิบายไม่ถูกว่ะบล็อกไหนที่อธิบายไม่ถูกผมขอเปลี่ยนนะแบบอธิบายแบบไม่รู้มันบล็อกอะไรอ่ะ โอเคมา ได้แล้ว
โอเคโอ้โหบล็อกอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วพี่ว่า
บล็อกอะไรวะเนี่ย
ผมขออีกรอบได้ไหมครับผมแบบ
โอเคได้ครับได้ครับ
ไม่สามารถอธิบายได้
คือบางอันบล็อกเวอร์ชันใหม่อ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ
จริง
แบบ
โอเค
โอเค
อันนี้
อันนี้พอได้เนาะมา
ได้พอได้พอได้ หรือเปล่านะ <chuckles> แต่ว่าพอรู้
ไม้เริ่มก่อนเลยไม้เริ่มก่อนเลย
ว่ามันอยู่ที่ไหนอะพอรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
พอรู้มันอยู่ที่ไหนได้ครับเริ่มก่อนเลยครับ
เอาเป็นแร่หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นแร่ครับ
โอเคไม่ได้เป็นแร่เนาะ
ตาพี่เจอใน DN ไหม
<chuckles>
ฮะ
ใช่
โอเค <laughs> วู้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค
ทำไมอ่ะ
ถ้าเจอ DN มันจะเหลือ2 อัน
มันไม่ต้องยิงคำถามนี้มาด้วยอ่ะ
<laughs> พี่ว่ามัน แบบเป็นคำถามที่ดีไงตาไม้แล้วกันนะ
เมื่อกี้อะไรก่อนนะไม่ได้เป็นแร่ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
เป็นบล็อกไม้หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับ
มีไม้ผสมหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่ได้เป็นไม่มีนะ
บล็อกเราเนี่ยสามารถเก็บของได้ไหม
ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอโอเค
ใช่ใช่ไม่ได้
อุ้ย เหลือเดียวแล้วดิใช่ผมว่า มา
อยากเอาไหมมีข้อทายว่า
เอาตามไม้ก่อนตามไม้ก่อนตามไม้ก่อน
เป็นพวก
เป็นพวก
เป็นบล็อกสีเขียวหรือเปล่า
ไม่เขียวครับ
ไม่เขียวด้วยชิบหายแล้ว กูโดนแน่
โอเคบล็อกของไม้เป็นอันนี้ไหมเป็นชื่ออะไรวะไอเนี่ยไอ end stone brick ไหมไอตัวเนี้ยไอม่วงๆเนี่ย
ถูกต้อง <laughs>
โอเค รู้ไหมของกูเป็นอะไร
เขาเป็นอะไร
อันเดียวกับมึงอะ
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมโอ้โหบังเอิญวะเนี่ย
แม่บังเอิญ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 มารอบสุดท้ายครับกดสุ่มเลยไม้รอบนี้สุ่มรอบเดียวนะเราจะแบบรู้ทันกัน
บ้าเอ้ย ครับผม โอเคกดละ
นะครับผมกดสุ่มรอบเดียวมาพร้อมยังโอเคครับ
พร้อมละ
มายิงก่อนเลยครับคำถาม
เป็นแร่หรือเปล่า
กูเกลียดคำถามเชื่อด้วยเฮ้ยเป็นแร่เป็นแร่
<laughs>
โอ้ตาย โอ้ โอ้คำถามกูเอางี้ตามพี่
โอเค
บล็อกเนี่ย มีสีเขียวเปล่า
ไม่มีครับผม
โอ้โห มาปิดได้เยอะอยู่ตามไม้
ต้องใช้คำไหนเป็นแร่ออหรือเป็นแร่บล็อกเอ้ยไม่เป็นแร่ออหรือเปล่านี่
เป็นแร่อ๋อ กูเกลียดเกมนี้ว่ะ กูแพ้ทุกเกมเลยโอ้เป็นไม้เอางี้เป็นไม้หรือเปล่าเป็นไม้หรือเปล่า
อ่าพี่อ่าพี่ อืมไม่เป็นไม้นะครับ
ไม่น่าเลยเกมนี้มาเลยวะเกมเล่นสาระโอเคให้มันจบเลยไหม <laughs> มันคือท่าอะไรอิโมจิโอ้ยอิโมจิชัยโย
ดับไง ดับชัยโย redstone ore เหรอ ore redstone ใช่ไหม
ใช่ครับ redstone ore ครับ
yes yes 2-1ว่ะ
โอเคครับก็ผลสรุปนะครับไม้ก็ชนะไปนะครับพอเราเล่นกันประมาณ2เกมนะครับไป
อ่า
ก็รอบนี้ไม้ชนะนะครับเดี๋ยวไปดูคนที่3นะครับว่าเป็นยังไงขอบคุณครับไม้
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้คนต่อไปนะครับก็คือพามิชชังนะครับหรือว่าคุณผิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผิงคือเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผมบอกแล้วนะผมเล่นมา
อือหือ
ผ่านมาแล้ว2คนผมแพ้ติดกัน2รอบเลยนะ
เอ้ย เฮ้ยทำไมมันแย่ขนาดนั้นนะ
มาดู อาจจะเป็นที่ดวงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาล่ะคุณผิงได้เวลาสุ่มบล็อกกันแล้วเข้าไปสุ่มบล็อกได้เลยครับ อุ้ยบล็อกนี่อีกแล้วมา
โอ้โหของดี
เฮียเก็บไว้เหอะไหม
ฮะ
ของดีเฮียเก็บไหมหรือไม่เก็บ
ของดีเลยอันนี้
โอเคของดีได้ครับมาคุณผิงเริ่มคำถามก่อนเลยแล้วกันนะครับผมให้คุณผิงถามก่อนเลย
อืม บล็อกนี้เกิดตามธรรมชาติไหมครับ
ไม่เกิดครับ
ไม่เกิด
ใช่ครับ อุ้ยเยอะอยู
โอ้ไปไกลเลย่นะ นึงนะ
โอ้ถ้าเกิดตามธรรมชาติมันก็เกิดทุกอันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โหตายแล้วโอเค
ไม่เกิดตามธรรมชาติโอ้โหมันเดี๋ยวนะมัน
เยอะอยู่นะ
ไม่เกิดตามธรรมชาติเหรอ
ใช่ครับไม่เกิดครับ
โอ้โห อุ้ยมันเยอะอยู่นะ
เยอะเกือบทุกอันเลยนะผมว่า
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะผมว่าอันนี้มันเกิดตาม
ไอ้ piston เกิดธรรมชาติครับ
เนาะ
เอ้ยไม่ดิต้อง sticky piston ว่าธรรมชาติแต่
เฮ้ย
piston ไม่เกิด
เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าใน Ancient City มันเป็น sticky เลยเหรอเนี่ย
นี่ sticky ป่ะครับ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เอ้ยไม่ดิ โอเคครับได้ไม่เป็นไร
โอ้โหมัน
มา
อุ้ยคำถามดีนะเนี่ย
ของคุณผิงนี่เป็นแร่หรือเปล่าครับ
<laughs> เอ่อ ไม่ใช่แร่ครับ
ตายแล้วตายแล้วเกมโอเคครับ
อืม บล็อกตอบเอบล็อกที่ของคุณม่อนนี่คือใช้ ขวานขุดเร็วไหม
ไม่เร็วนะครับ
ไม่เร็วนะ
ใช่ครับถือว่านานอยู่ครับนานอยู่
อ่าถือว่านานอยู่ถือว่านานอยู่โอเค
ของคุณผิงนี่
อ่า
เป็นไม้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม้ครับ
ไม่ใช่ไม้ ตายแล้วเกม โอเคครับ
บล็อกนี้ ม็อบเกิดได้ไหมครับ
ม็อบเกิดได้ไหมเหรอครับ
ใช่
ขอคิดก่อนน่าจะได้ครับน่าจะได้ครับ
น่าจะได้
ใช่ครับ โอ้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 
โอ้โหสองอันแล้วนะ
ตายแล้ว
<laughs> อ่ะ
ของคุณผิงเนี่ยเจอใน DN หรือเปล่า
มา ในดีเอ็นเหรอ อืมเดี๋ยวนะ มันมีนะ มันมี
อ้าวโอเค โอเค โอเคครับ มาผมปิดก่อนเลย
โอ้โหแล้วปิดเยอะด้วยนะ
นี่ มา
เฮ้ย
คนละสองเหมือนเดิมเหมือนกันครับสองอันเหมือนกัน
แต่ อืม <laughs> มันเริ่มไม่มั่นใจซะละโอเคอ่ะอันต่อไปเป็นเอ้ยอันนี้ผมสามารถแบบตอบแล้วเลือกหรือว่าต้องแบบขอเป็นพูดเป็นคำตอบเลย
พูดเป็นคำตอบได้เลยครับ
อืม บล็อกนี้คือบล็อก mud brick ป่ะครับ
บล็อก ไม่ใช่ครับ
อุ้ย อ่ะ
บล็อกคุณผิงเป็น
เอาคุณม่อน
ไอ้นี่ shulker ครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
จริงเหรอ
<laughs> จริงจริงครับจริง
ตายแล้วอะไรเกิดอะไร
งั้นบล็อกคุณม่อนคือ emerald ป่ะครับ
ใช่ครับ
Let's go
โอ้เกมมันคืออะไรนะผมขอดูหน่อยดิอะไรที่มันอยู่ใน
คาดไม่ถึงไหมคาดไม่ถึงไหมแต่มันมีนะตรงเสาอะคุณม่อนช็อกปะ
โอเคครับ
<laughs> ใครจะตอบถูกกับผมถามจริงๆ
อย่า
คือยิงคำถามนั้นมาผมจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้อ่ะ
ก็มีมันก็มีมันก็มีโอเคมันก็มี
<laughs> มันมี ผมแบบผมก็อยากพูดเหมือนกันนะแบบว่ามีนะแต่ มันเนียนๆแหละแต่มันก็มันไม่ใช่ใช่หรือไม่อ่ะ
ผมก็แบบตอนแรกผมนึกว่ามีนะมัน shulker หรือเปล่าเพราะ shulker มันไม่ใช่บล็อกกันเนาะ <laughs> โอเคคุณผิงกดได้เลยครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเดี๋ยวมันเปิดให้ครับกดเลยกดเลย
อ๋อมันเปิดให้เลยเหรอ
ใช่ครับกดได้เลยไอ้
โอ้ ไปกันต่อ
อันนี้บล็อกนี้สวยอยู่
โอ้โหของดี
โอเคของดี มา ผมให้คุณผิงถามก่อนเลย
โอ้ผมทำก่อนอีกแล้วโอเค
ใช่ครับ
อืมบล็อกนี้ต้อง ผ่านการ craft ไหมครับ
บล็อกนี้ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านการ craft
ไม่ผ่านเลยครับ
ไม่ผ่านเลยเหรอ
ไม่ผ่านเลยครับ
แบบว่า craft ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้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 ตายตายตายโอ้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 ตายแล้วตายแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวนะมันเยอะมากเลยนะถ้าไม่ผ่านการ craft เนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้มัน
อันนี้ไม้นรกไม้นรกครับไม้นรกเป็น stem crimson stem
แล้วมันมี
น่าจะไม่มีนะผมว่า
มันอันนี้มันคือไฮเฟ แสดงว่าอันนี้มันมีหกด้านใช่ไหม
เหรอครับ
ใช่มันคือไฮเฟ ถ้าหกด้านก็ต้อง craft
อืมฮึ
อันนี้ไม่ต้อง craft อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องโอเค
ชีวิต
มีเท่านี้ครับมีเท่านี้เอ้ย
โอเคครับ
ไอหมอนี้ด้วย
โอเคครับ
โอเคครับ
บล็อกคุณผิงสามารถพบเจอได้ใน structure หรือเปล่าครับ structure ในเกม Minecraft
structure เหรอ
ใช่
โห ผมขอนึกแป๊บนึงนะ
structure มี ล้านอย่างผมว่ามันต้องมีสักอัน
structure structure เหรอ
ใช่
โหคือผมไม่มั่นใจอะดิ มันไม่ใช่บล็อกที่แบบว่า ผมจำได้ว่ามันอยู่ใน structure อะ
จำได้อยู่ใน structure
ไม่แบบจำไม่ได้ว่าอยู่นะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่อะ
อ๋อโอเคอ้าว เราเปลี่ยนคำถามไหม
เป็นคำถามอื่นดีกว่าผมว่ามันกำกวมอะผมไม่มั่นใจ
โอเคได้ครับ งั้นเอางี้นะครับบล็อกนี้สามารถเอาไป craft ชุดเกราะได้ไหม
ครับชุดเกราะ ไม่ได้ครับ
โอเคครับ ปิดได้แค่3ไม่ได้อะไรโอเค
อ่ะ อืม
ไม่อืออย่างนั้นนะ
บล็อกของคุณม่อนนี่ใช้ เอ่อ อะไรดีนะใช้ pickaxe ขุดเร็วไหมครับ
ไม่ครับ
เอ้ยใช้ไปถามไปแล้ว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 ผมไม่เอาคำถามนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคครับ
ผมลืมว่าต้องไม่เอาเหมือนเดิม
ไม่ ไม่ไม่อะ
เอาเป็น axe ละกัน
ไม่ตอนแรกคุณผิงก็ถามเรื่อง axe นี่ไม่ใช่ pickaxe
เหรอ
ใช่ใช่
อ๋องั้นผมใช้ pickaxe ได้สิ
ใช่
โอเค ไม่ pickaxe ไม่ pickaxe
เกมเกมได้โปรดให้ชนะสักตาเถอะ อ่าบล็อกคุณผิงเนี่ยอะไรดีวะคิดก่อนบล็อกคุณผิงเนี่ยเกิดใน
โอเค
มันเกิดในนั่นไหมเกิดในแบบว่าในเวอร์ชันใหม่หรือเปล่าที่แบบว่าเป็นบล็อกที่แบบสีแนวทองแดงทองแดงเป็นบล็อกสีแนวทองแดงทองแดงไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้พวกบล็อกใหม่ไปให้หมด
อือหือ อืม ยังไงดีล่ะ
อืม
อืม บล็อกนี้สามารถ ขุดได้ด้วยที่ขุดแบบ shovel ไหมครับขุดเร็วไหม
ใช่ครับ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ บล็อกคุณผิงเผาได้ไหมครับ
บล็อกของผมเหรอเผา ที่ผมไม่มั่นใจอะ
เผา furnace นะครับ
ผมคิดว่าเผาได้นะครับเผาได้
เผา furnace เหรอ
ใช่เผาได้
โอ้โห
ผมว่าได้นะผมว่าได้
อ่ะ โอเคโอเคโอเคครับ
อืมบล็อกของคุณม่อนคือ
คือ
gravel ป่ะครับ
โอ้ผมเริ่มอยากรู้แล้วคืออะไรมัน้คืออะไรอ่ะนะผมขอดูหน่อยได้ไหม
โอ มัน
มันก็เผาได้ครับ
นั่นแหละผมไม่มันเผาได้เผา clay เขาเผาได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็เผาได้ครับเผาได้
เป็นเทอราคอตตาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ครับ
โอเคโอเคผมคิดว่าผมจำผิด
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
หรือหมายถึงเผาแบบเป็นเชื้อเพลิง
ไม่หมายถึงแบบว่าเอายัด furnace ตรงไหนก็ได้หมดเลยครับ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเคโอเค
ผมไม่ชอบเกมนี้เลยว่ะ
เรา best of three
ผมว่าเกมนี้มัน noob ไปนะอ่ะผมขออีกตาได้ไหมผมขออีกตาได้ไหม
อ่าได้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 
ขอตาสุดท้าย
best of five best of five
เบสอ่ะ
ผมสุ่มกัน โอเคผมได้บล็อกมาละ
ผมก็ได้บล็อกมาแล้ว มาคุณบิงถามก่อนเลยครับ
อืม เอ่ม เลือกคำถามยากนะคำถามแรกเนี่ย
ใช่ครับแล้วผมถามก่อน
ได้ได้คุณม่อนถามก่อนบ้างดีกว่า
ได้ครับ
ผมว่าถามก่อนได้เปรียบ
บล็อกคุณผิงเนี่ยมีส่วนผสมของไม้ในการสร้างมันไหม
ไม่มีครับ
โอเคครับ ไม่ใช้ไม้ไม่มีไม้ ตาคุณผิง
บล็อกของคุณม่อนนี่สีอยู่โทนร้อนไหมครับ
โทนร้อนแบบนะ
<laughs>
โทนร้อนมันต้องสีแบบว่าโทนร้อนแบบครับผมว่ามันก็ สำหรับผมมันมองว่ามันก็น่าจะร้อนอยู่นะมัน
ก็ร้อนอยู่นะ
ร้อนเปล่าวะร้อนเลยครับเออน่าจะร้อนน่าจะอยู่ในโทนร้อน
โทนร้อนมันจะตั้งแต่
เหลืองป่ะครับเหลืองน้ำตาลส้ม
ใช่ ม่วงก็ร้อนนะ
งั้นโทนร้อนครับ
ม่วงม่วงจะอยู่ตรงกลาง อืม งั้นผมลองปิดโทนร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้น แต่ถ้าเป็นเทาๆนี่เราจะไม่นับเนาะ หรือว่ายังไง
เทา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 ๆผมว่า
เทามันอยู่
เทาเทามาดูกลางๆนะ
ผมว่า มันก้ำกึ่งอะ <laughs> อะผมปิดเทาไว้แล้วกันเดี๋ยวนะโทนอันนี้ไม่โทนร้อนแน่ๆ อ่าฮะ
ทำไม่ดีทำไม่ดี
อือหืออือหือผมคิดว่าน่าจะโทนร้อนแล้วนะ
โอเคครับบล็อกคุณผิงเนี่ย ใช้สิ่งของ9อย่างในการ craft อะครับ แบบตอน craft ใช้ทั้ง9 ช่องเลยไหม
ผมไม่มั่นใจวิธีผมไม่ใช่เดี๋ยวผม search Google กัน
โอเค
<laughs> เรื่องนะ
มันคือบล็อกอะไร
บล็อกที่มันชื่ออะไรผมไม่รู้อะนึงนะ
อะไรครับ
บล็อกที่ไม่ค่อยใช้อะ
<laughs> บล็อกที่ไม่ค่อยใช้โอ้โหมันคือตัวไหนเนี่ย ว่าไอ้นี่แน่เลยไอ้ดีแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าบล็อกครับไม่ใช่เก้าบล็อก
โอเคครับ โอเค
อืม บล็อกของคุณม่อนคือเกิดใน NCT ครับ
ไม่เกิดครับ
<laughs> คำถามโคตรเจาะจงอะ
วีคำถามอันนี้ไม่ใช่นะครับบล็อกของคุณผิงเนี่ย เกิดใน structure ใหม่ป่ะครับไอ้อันนี้ผมถามไปยังนะ structure ใหม่
ถามไปแล้วครับ
อ๋อโอเคครับเอางี้ดีกว่าบล็อกของคุณผิงเนี่ยเพิ่งเพิ่มมาตอน 1.21 ป่ะครับ
1.21เหรอ
ใช่ครับ
ไม่มั่นใจเลยทีนี้
ผมเอาคำถามใหม่แล้วกัน บล็อกคุณผิงนี่เป็นแนวสีส้มครับ
อุ้ย ใช่ครับ
ว้าว ไม่แม่น เอาล่ะถึงเวลาแล้วล่ะ
อุ้ยผมไม่มีเวลาแล้วผมต้องคลัชแล้วล่ะ
ในที่สุด ผมก็รู้แล้ว <laughs> ต้องคลัช
ผมต้องคลัช
โอเค
โอ้โห
สักอันหนึ่งอ่ะมันจะมีไอ้ลูลูอ่ะไอ้ลูลูกับไอ้
<laughs>
ลูลูกับกาชาติอ่ะ
โอ้โห ผมต้องคลัชแบบตอบ ผมต้องสุ่มละ
โอเคครับ ต้องสุ่ม ไหนผมว่ายังไงก็สุ่มไม่โดนหรอกนะบล็อกคุณผิงเหลือเยอะแยะ
ก็จริงนะ
<laughs> ผมชนะแล้วเกมเนี้ย ขอแล้วกันนะ
บล็อกของคุณม่อนนี่
ครับ
คือ
คือ
คริมสันไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห อ่ะ
บล็อกของคุณผิงนี่คือไอ้ลูลูนี่ป่ะครับมันคืออะไรอะ
โอ้ยไอ้ลูลู
ไอ้ลูลู ไอ้ copper ลูลูอะใช่ไหมครับ
เอ้ยผมจะตอบต่อเมื่อมันถูกชื่ออะ
อ๋อมัน F3 มันขึ้นเลยนะ incorrect for wooden tool อันนี้ wax copper grade ป่ะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
วู้ my god โอ้ว้าว
ผมดีใจแทนนะเนี่ย
โอ้คุณโอ้ เกม โอเคก็สรุปก็คือผมก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ 2-1 แต่ผมว่าภูมิใจที่ผมได้ชนะสักเกมนึงนะฮะ